ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับประกาศเปิดตัวทางฝั่งของทางด้านชิดชนกชัยแสนสุรินทร์ครับเข้าไปเติมคมในแดนหน้าเตรียมที่จะสู้ศึกไทยลีกชนะนันท์ป้อมบุภาครับบาดเจ็บกระดูกไหปลาร้าหักครับจากเกม บี จี ชนะคิดจีไปสามประตูต่อหนึ่งสมหล่นครับเมื่อคิดไซโค้งครับออกมารายงานเลยครับว่าเมืองทองงานครับเตรียมที่จะลุยถ้วย เอ ซี แอล สองเลยครับตราด เอฟ ซี ครับทำการเปิดตัวตีอังโกเฮลิเกครับหัวหอกบราซิลและปิดแทนที่บางกอก เอฟ ซี ครับออกเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่นเตรียมที่จะรับแข่งกับสโมสรอย่างทางด้านเวนกะตะเซนไดในญี่ปุ่นเลยครับมาอัปเดตข่าวสารของประจำวันที่สามสิบเดือนกรกฎาคมครับของช่วงแรกวันนี้ไปพร้อมกับเบสลีแฟมิลี่กันเลยครับประเด็นข่าวสารเล็กของนี้ครับเราขอยกพลมากันที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีกหนึ่งกันหน่อยครับเมื่อเตรียมที่จะปิดตลาดกันเลยครับแต่ก็ยังมีสโมสรเปิดตัวกันอยู่ครับไปกันที่กวางโซมาไพกันหน่อยครับล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาคว้าตัวชิดชนกชัยแสนสุรินทร์ครับเข้าไปร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านชิชานันครับหรือทางฝั่งของทางด้านชิดชนกชัยแสนสุรินทร์ครับกองหน้าเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรได้เล่นเล่นฟุตบอลระดับเยาวชนครับกับสโมสรอย่างทางด้านโรทานสปอร์ตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์และสโมสรอย่างทางด้านซามโดเรียทัพที่ประเทศอิตาลีก่อนที่จะเข้ามาเล่นฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยครับกับสโมสรแรกก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมืองทองยูไนเต็ด บี อี ซี เทโรศาสนะปตทระยองนครราชสีมามาเอฟซีและ บี จี ปทุมครับก่อนที่จะถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นในกับทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี ถึงสองฤดูกาลด้วยกันเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางฝั่งของทางด้านชิดชนกชัยแสนสุรินทร์นั้นครับในฤดูกาลนี้ครับที่กำลังจะมาถึงเจ้าตัวนั้นครับเลือกที่จะสวมใส่บริกาวรวมราตาข่ายให้กับสิงห์เชียงรายครับในการสู้ศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า นี้เลยครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของประเด็นเซอร์ไพรส์ของแฟนบอลกันหน่อยครับมาล่าสุดทางฝั่งของคิดไซโคงครับช่องของพี่เจครับต้องไงเครดิตข้อมูลกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าเมืองทองนั้นครับเตรียมที่จะได้ไปลุยถ้วย เอ ซี แอล สอง ครับแทนที่ของสโมสรอย่างทางด้านทันอาวา เอฟ ซี ครับแชมป์ฟุตบอลถ้วยของเวียดนามครับที่ได้ขอถอนตัวออกจากการแข่งขันเลยครับโดยซึ่งตั้งนี้ครับทางฝั่งของทางด้าน เอฟ ซี ดันครับก็ได้ส่งหนังสือแจ้งเรื่องถึงทางด้านสมาคมครับและทางฝั่งของทางด้านทริกซึ่งตามสิทธิ์แล้วครับต้องเป็นสโมสร บี จี ปทุมที่จะต้องได้ไปลุยครับในฐานะทีมอันดับที่สี่เลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านสโมสร บี จี ปทุมนั้นครับปฏิเสธไปครับเพราะว่าได้วางแผนฤดูกาลใหม่ไว้หมดแล้วครับเมื่อพวกเขานั้นครับต้องเล่นฟุตบอลในประเทศถึงสามรายการประกอบโดยทางฝั่งของรายการช้อปปี้คัพสิงคโปร์คัพไหนจะต้องบินไปเก็บตัวที่ประเทศญี่ปุ่นครับที่จะได้ซ้อมกับสโมสรอย่างทางด้านเซโซโอซาก้าก็เรียกว่าคิวแน่นตลอดทั้งปีเลยแหละครับซึ่งทางนี้ครับสิทธิ์ลุยถ้วยเอเชียสองครับก็จึงตกมาเป็นของทีมอันดับที่ห้าครับอย่างทางด้านเมืองทอง แบบซ้อมหล่นเลยทีเดียวเลยครับซึ่งก็สโมสรนั้นครับก็ได้ตอบตกลงครับและก็ได้แจ้งกับสตาฟและนักเตะใหม่ให้เตรียมพร้อมที่จะลงเล่นในรายการนี้เลยครับก็ถือเป็นการหวนคืนถ้วยเอเชียในรอบเจ็ดปีของสโมสรเลยครับแต่โดยทั้งนี้ครับก็มีข้อแม้เลยครับว่าปัญหาเดียวครับตอนนี้ก็คือจริงอยู่ว่าเมืองทองนั้นครับเคยจัดเกมรับของทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาแล้วในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด แต่ระบบไฟส่องสว่างก็เสื่อมลงไปครับตามกาลเวลาของการใช้งานจึงจำเป็นครับที่จะต้องปรับปรุงให้ผ่านเกณฑ์ของรายการ เอ เอฟ ซี ซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องหนักเลยครับสำหรับทางฝั่งของทางด้านเมืองทองนั่นเองครับก็ต้องขอแสดงความเซอร์ไพรส์กับทางฝั่งของทางด้านแฟนบอลของเมืองทองกันด้วยครับที่จะได้เห็นสโมสรกลับไปลุยถ้วยของทางด้านเอเชียในรอบเจ็ดปีนะครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับก็ซึ่งต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนบอลของทางด้านเดอะแรบบิทกันด้วยครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของทางด้านเจ้าทูชนานันท์ป้อมบุภาครับศูนย์หน้าของ บี จี ได้เคราะห์ร้ายครับได้รับอาการบาดเจ็บครับจากเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดล่าสุดเกมที่เปิดลังในตอนสโมสรคิชิเอสซีทีมจากกรีกฮ่องกงครับไปถึงสามประตูต่อหนึ่งเมื่อที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าทูนั้นครับในวัยสามสิบสองปีครับเป็นสำรองครับได้ถูกเปลี่ยนลงไปแทนที่ของทางด้านพี่มุ้ยครับธีรศิลป์แดงดาครับในนาทีที่แปดสิบเอ็ดในเกมดังกล่าวครับโดยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เก้าสิบบวกสอง ครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรครับเปิดครอสบอลมาจากทางด้านขวาครับเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับทางด้านชนานันท์ขึ้นกระโดดหวังที่จะฟาดยิงประตูครับแต่ทว่าจังหวะลงครับทิ้งน้ำหนักตัวไปที่ไหล่ซ้ายครับทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะครับและก่อนที่ล่าสุดเลยครับมีการเปิดเผยออกมาเลยครับว่าหลังเข้าไปรับตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าทูกระดูกไหปลาร้าหักครับโดยมีอาการเบื้องต้นทางฝั่งของทางด้านเจ้าทูนั้นครับอาจจะต้องพัก สองถึงสาม เดือนพลาดการลงเล่นให้กับ บี จี ปทุมครับในช่วงเปิดซีซั่นนี้อีกด้วยเลยครับและโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านชนานันท์ป้อมบุภานั้นครับก็เพิ่งย้ายเข้ามาร่วมทัพเดอะแรบบิทในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาโดยลงเล่นในลีกไปทั้งหมด สิบสอง เกมครับยิงไปได้ถึง สี่ ประตูกับอีกสองแอสซิสต์ในส่วนของทางด้านยูริครับนั้นครับลงเล่นไปอีกสามเกมทำไปได้หนึ่งแอสซิสต์มีส่วนช่วยทีมนั้นครับจบอันดับที่สี่ของตารางและคว้าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นสมัยแรกของสโมสรนั่นเองครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลของตลาดไทยลีกสองกันหน่อยครับอย่างตลาดสโมสรตราด เอฟ ซี ครับยังไม่ปิดตลาดครับเมื่อได้ประกาศเปิดตัวเตียโกเฮลิเกครับกองหน้าชาวบราซิลครับจากสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับเข้าไปร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับดาวยิงชาวบราซิลเล่นในวัย ยี่สิบเก้า ปีนั้นครับได้เริ่มต้นเล่นฟุตบอลในลีกสมัครเล่นของประเทศบราซิลก็มีผลงานโดดเด่นเลยครับด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ซีรีส์ดีพ่วงด้วยแชมป์ของตลาดลีกครับในประเทศบราซิลครับในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลครับเข้าร่วมทัพสโมสรอย่างทางด้านอันซานกรีนเนอร์ในเคลีกสองของประเทศเกาหลีใต้เลยครับและซึ่งสำหรับในฤดูกาลนี้ครับสำหรับทางฝั่งของทางด้านเตียโกเฮลิเกนั้นครับเลือกที่จะสวมเสื้อหมายเลขเก้าลงสนามให้กับทางฝั่งของทางด้านช้างขาวเจ้าเกาะผนึกกำลังกับอีกสองนักเตะชาวบราซิเลียนครับอย่างทางฝั่งของเดียโกโอลิเวราและทางฝั่งของฟิลโรซันเชื่อปริสกอร์ในศึกไทยลีกสองในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสี่ กันต่อไปเลยครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายก่อนนี้ครับขอไปปิดท้ายที่สโมสรบางกอก เอฟ ซี กันหน่อยครับน้องใหม่ของศึกไทยลีกสองครับได้ออกเดินทางบินตรงมุ่งสู่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเที่ยวประจำเพื่อเตรียมความพร้อมลงการแข่งฟุตบอลอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่จะพบกับสโมสรเวนกาตะเซนไดทีมพันธมิตรจากศึกเจลีกสองนะครับโดยทางฝั่งของทางด้านบางกอก เอฟ ซี นั้นครับภายใต้การคุมทัพของทางด้านโค้ชดูนัทกุนซือหนุ่มไฟแรงครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีพกดีกรีแชมป์ไทยลีกสามส่วนกทมครับได้ขนผู้เล่นทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ครับบุกแดนญี่ปุ่นครับนำโดยนักเตะอย่างทางด้านเซยะโคจิมะชริวชาปุยคาร์ลอสเอโดโดบรรจงพดุงพัฒโนดมศักดาคุ้มกันวัชรกรมโนวรศิวะพรหมาสวิชยะพงปราสาทเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าถิ่นเวกาตาเซนไดนานกับปัจจุบันสโมสรของญี่ปุ่นนี้ครับหลังอันดับที่หกของตารางในศึกเจลีกสองของฤดูกาลสองพันยี่สิบสี่หลังผ่านยี่สิบสี่เกมครับคุมทีมโดยทางฝั่งของกุนซืออย่างแต่ด้านโยชิมะโมริยามะกับกุนซือวัยห้าสิบหกปีเลยครับและโดยสำหรับเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษนั้นครับระหว่างสโมสรบางกอก เอฟ ซี ครับที่จะออกไปเยือนเวนกาตาเซนไดครับแข่งขันในวันอาทิตย์ที่สี่สิงหาคมนี้ครับในเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับที่สนามยูเทคสเตเดียมเซนไดเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ